สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานแพ็คคู่ครับของเจ้า SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC นะครับแล้วก็ โกเบโก้ เอช เค สองร้อยสิบ แอล ซี สิบ Mark สิบนะครับ เปลี่ยนท่าคนใหม่หน่อยครับ โอ้ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมรถแมคโครทำงานอยู่ใกล้ๆไฟเนี่ย หน้าก็เป็นน้ำหลังก็เป็นไฟเนี่ยครับ ที่จริงนี่ก็ไม่น่าจะเผานะเพราะว่าเดี๋ยว เขาก็จะตักโคลนขึ้นไปถมอยู่ดีนะครับข้างบนนั่น เจ้าของที่จะใจร้อนไปหน่อยครับ แบบนี้อันตรายแมคโครเด้อนี่ ไฟจะไหม้ตูดแมคโครเอา ตักแบบนี้อาจจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยเปลืองน้ำมันนะแต่ที่จริงแล้วนี่เปลืองอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันตักทั้งวันเลยนะครับ ตักทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็น อ่านะครับตักเริ่มตักขึ้นมาได้นี่แหละ อ่าบูมยาว บูมยาวระบายน้ำครับ เวลารบกวนประมาณสิบสองนาทีครับ จริงๆ น่าจะต้องสวิงซ้ายนะครับ เราไปถ่ายอีกฝั่งนึงไม่ได้เพราะว่ามันมันย้อนแสงนะครับ นะแกเลยได้สวิงด้านขวา บูมยาวกวาดมาครับ อ๋อ เริ่มได้เยอะแล้วครับ ค่อยๆตักค่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับดินโคลน ตักทั้งวันหมุนทั้งวันแล้วครับ เจ้าของที่ก็จะได้ดินไปใช้ประโยชน์แบบฟรีๆไปเลยนะครับ เอ่อรถใหม่ครับมันไวนะครับรถใหม่เนี่ย อัดจระบีกับเติมน้ำมันอย่างเดียว เดี๋ยวอีกหน่อยหลังปีใหม่เขาก็จะโรยงานกันเต็มระบบแล้วครับ สูบน้ำออกให้แห้งแล้วก็ทำการขุดลอกนะครับก็จะมีรถดำสิบล้อมาวิ่งข้างในนี้ด้วยนะครับ น่าจะมีนะครับเพราะว่าคลองมันค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมันเป็น มันน่าจะเป็นแบบว่าคลองไม่มีทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นกุดนะครับเป็นกุดประมาณนั้นแหละ คล้ายๆกุด การยาวระบายน้ำครับ ครับ อ่า ช่วงบูมอาร์มก็ถึงกันพอดีนะครับ โอ้ ไหลมาแล้ว ไปแล้ว โอ้ดินดูดดินดูด เออ โอ้โห อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับผมจัดให้ชมสิบสองนาทีแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอนี้ลาแล้วครับ โอ้ ลมมาพอดีครับ แมคโครที่หน้างานก็มีสี่คันนะครับบูมยาวสองบูมสั้นสองนะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เขาก็จะมา ลุยงานกันเต็มระบบนะครับทีนี้ โอ้ เป็นจะจมแน่นอนนะนะ